สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พอดีผมได้สั่งโคมไฟโซลาร์เซลล์แต่งสวนมาไว้ใช้งานนะฮะก็เลยถือโอกาสมารีวิวแนะนำการใช้งานให้กับเพื่อนๆนัก DIY นะครับเพื่อนๆนัก DIY ที่กำลังมองหาโคมไฟโซลาร์เซลล์เพื่อที่จะมาใช้ในช่วงเทศกาลหน้าหนาวปีใหม่นี้นะครับกรอบโคมไฟเนี่ยจะเป็นพลาสติกใสนะครับแล้วก็ตัว body ทั้งหมดก็จะเป็นพลาสติกทั้งหมดอุปกรณ์ที่แถมมาด้วยก็จะมีขายึด ชุดน็อตยึดนะครับไว้ยึดกับเสานะฮะติดตั้งก็ถือว่าง่ายนะฮะยิงน็อตยึดแค่2ตัวก็ติดตั้งตามเสาได้เลยนะครับ สำหรับโคมไฟแบบนี้จะมีให้เลือกอยู่2แบบนะฮะ แบบเหลี่ยมแล้วก็แบบกลมนะครับ ผมสั่งแบบเหลี่ยมมาไว้ใช้งานนะครับสำหรับตัวโคมไฟจะถูกออกแบบมาให้กันน้ำนะครับเราสามารถที่จะติดตั้งนอกอาคารได้นะฮะก็คือติดตั้งตามเสาประดับสวนได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะเข้านะครับก็ถือว่าออกแบบมาให้กันน้ำได้ หลอดไฟจะมี2ชุดนะครับหลอดยาวจะเป็น สี warm white นะครับ ก็เป็น LED ทั้ง2ชุดนะฮะแล้วก็ข้างในจะเป็นหลอดสีขาวนะครับให้แสงสีขาวนะครับ มาดูชุด control ของตัวหลอดไฟนะครับขวามือสุดปุ่มสีเขียวจะเป็นสวิตช์ปิดเปิด on off นะครับไว้กดเปิดตอนที่เราเริ่มใช้งานนะครับและต่อไปก็จะเป็นโหมดตรวจจับความเคลื่อนไหวนะฮะนี่นะครับซ้ายมือนะครับ สำหรับโคมไฟนะฮะจะมีโหมดแสงการทำงานอยู่3โหมดแสงนะครับเริ่มต้นการทำงานก็คือเราต้องกดปุ่มสวิตช์ on off นะครับโหมดนี้จะเป็นโหมดตรวจจับความเคลื่อนไหวนะครับ แสงจะติดทั้ง2แสงนะครับพอมีคนผ่านเนี่ย ไฟจะติดสว่างแบบนี้เลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับ20วินะครับถ้าเกิดว่าไม่มีการเดินผ่านอีกก็จะดับไปเลยนะครับ และโหมดที่2เนี่ยจะเป็นโหมดตรวจจับความเคลื่อนไหวตอนกลางคืนเหมือนกันนะครับแต่ว่าเวลาไม่มีคนเดินผ่านประมาณ20วิเนี่ยแสงก็จะลงมาเป็นหรี่นะครับไม่ดับเลยนะฮะเหมือนโหมดที่1นะครับ แล้วก็โหมดสุดท้ายนะครับ ก็เป็นโหมดที่ติดตลอดทั้งคืนนะครับแบบนี้นะฮะแสงสว่างก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะติดตลอดนะครับจนกว่าจะเช้านะครับหลอดถึงจะดับนะครับ นี่นะฮะผมนำไปติดตั้งที่เสาที่เตรียมไว้แล้วนะครับอยู่ในสวนนะฮะเดี๋ยวมาดูตอนเย็นกันนะครับว่าแสงจะเป็นแบบไหนดูความสว่างของแสงแต่ละโหมดนะฮะนี่โหมดที่1นะครับ โหมดที่2นะครับ แล้วก็โหมดที่3นะครับนี่นะฮะ โหมดสุดท้ายจะติดตลอดตอนกลางคืนนะครับโหมดเซ็นเซอร์โหมดที่1นะครับแสงก็จะติดแบบนี้นะครับ20วินะฮะหลังจากนั้นก็จะดับไปเลยนะฮะสำหรับโหมดที่ผมเลือกใช้นะฮะจะเป็นโหมดที่3นะครับ จะให้แสงสว่างติดตลอดนะครับแล้วก็ให้สว่างถึงเช้าเลยนะครับสำหรับแสงสว่างที่สว่างที่สุดของหลอดนี้นะฮะก็คือโหมดที่1นะครับ แต่ผมจะใช้งานเนี่ยผมจะใช้งานโหมดที่3นะครับคือให้ติดตลอดนะฮะ ก็ไม่ให้ได้สว่างมากนะครับแต่จะสว่างพอประมาณนะครับแล้วก็ให้ติดตลอดทั้งคืนนะครับท่านผู้ชมสนใจก็กดสินค้าที่ตรงคลิปวิดีโอได้เลยนะครับเจอใหม่คลิปหน้าครับ